ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ เอ่อเรียกว่าสาธิตนะครับ วิธีการทำสูตรยานะครับ แล้วก็การ save template ของการตรวจร่างกาย เพื่อให้ สะดวกและรวดเร็วในการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ส่งคิวในวัน Stop Service นะครับ อันนี้เป็น HOSxp PCU นะครับ ใน HOSxp PCU เราก็ ปกติเราใช้เวลาในการคีย์ไม่นานนะครับ ถ้าเรามีทางลัด ผมก็จะคีย์เหมือนตัวจริงเลยนะครับ อันนี้ผมส่งตัวผมเองไม่ได้มี การปิดบัง ประมาณนี้นะครับ ก็จะลง ซี ซี ก่อนนะครับ หลายท่านมีคำถามว่า พี ไอ ใน Hot PCU อยู่ไหนผมไม่เห็นนะครับ ผมเลยจะใช้วิธีการคีย์เป็นบรรทัดที่สองของช่อง ซี ซี แทนนะครับ เพื่อให้เวลาที่เรา audit เวชระเบียนเราจะได้คะแนนในส่วนตรงนี้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้อ่านแนวทางการ audit นะครับ ว่าต้องลง อะไรขนาดไหน อันนี้ทำเบื้องต้นนะครับ ท่านสามารถไปใส่ ใส่ได้ ตาม ตามตามความถูกต้องนะครับ ส่วน พี อี นะครับ พี อี ก็จะ เราจะทำยังไงเพื่อให้เราตรวจร่างกายได้ได้รวดเร็วและครบถ้วนนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะเป็นดูคำข้อฟังหรือว่ามีการตรวจอย่างน้อยสองระบบ เทคนิคของผมผมจะทำเป็นวิธีการคีย์การตรวจร่างกายที่ที่ปกตินะครับ เข้าไปอันนี้ผมคีย์ในในในเทคข้างนอกแล้วผมก๊อปมาวาง นะครับ ก็จะผมจะดู A B C D ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แล้วแล้วแต่เทคนิคของท่านหรือว่าท่านมีการตรวจร่างกายอะไรที่ดีกว่าก็สามารถพิมพ์ไว้อย่างด้านนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดคำว่า save template นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไป ว่าเราจะใช้ ใช้ใช้ใช้ชื่อในการที่เราจะเรียกใช้ว่าอะไร สมผมตั้งไว้สมมุติ ผมตั้งไว้ว่า เอ เอ แล้วกันนะครับ เอ เอ ผมก็กดโอเค คราวนี้เวลาเรียกใช้เราก็สามารถ ตรงนี้ครับหน้าเดิมเมื่อกี้กดจุดนะครับ แล้วเราก็จะเห็นที่เราเซฟไว้นี่ผมเซฟไว้หลายอย่างนะครับ เป็นเรื่องการเกี่ยวกับท้องเกี่ยวกับอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผม เอ เอ ที่ผมลองพิมพ์ไปเมื่อกี้ผมก็ ทำการ enter เลือกเข้ามา ก็จะมาประมาณนี้ แล้วก็เราเราพอได้ปกติแล้วเราก็จะมา แก้ไขแต่ละเคสว่าอย่างเคสเราวันนี้เป็นอะไรมานะครับปวดท้องเราก็จะไปแก้เรื่องท้องเป็นเรื่องการหายใจเรื่อง ระบบไหลเวียนเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีนี่เราก็ อาจจะพิมพ์อย่างอื่นเข้าไป นะครับ เป็นคออักเสบแล้วกัน เป็นปาริ inject ตามอาการที่มานะครับ แล้วก็กดบันทึกไป พี อี เราก็จะมาโผล่ในช่องด้านนี้ครับ ข้อดีก็คือหนึ่งเราเราไม่เสียเวลามาพิมพ์ทีละระบบ แล้วก็การที่เราพิมพ์ในนี้ก็เวลาเราจะส่งไทย refer หรืออะไรมันก็จะถูกนำเข้าไปในโปรแกรมไทย refer ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการสั่งยานะครับ สั่งยายังไงให้รวดเร็วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยทำสูตร ปกติอาจจะสั่งตรงนี้เลย แต่ถ้าการที่เราจะทำสูตรเราต้องเข้ามาที่นี่ครับ สั่งยาด้านล่างนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับกำหนดสูตร สูตรยาก็จะเป็นของใครของเขานะครับ คือใครเป็นคนสร้างสูตรคนนั้นจะใช้ได้นะครับ ใน HOSxP สามารถโอนสูตรให้กันได้ แต่ Hot PCU ที่ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ผมสร้างสูตรไว้เยอะเหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะลองมาสร้างให้ ให้ให้ให้ทุกท่านดูนะครับ สมมติผมตั้งชื่อสูตรว่าอย่างสมมติเป็น เป็นคออักเสบ คออักเสบไม่รู้พิมพ์ภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับอ่าได้ครับคออักเสบ ผู้ใหญ่แล้วกัน ผู้ใหญ่ครับผมใช้สูตรไว้อย่างนี้นะครับ ก็เราก็จะมาทำการเพิ่มยาผู้ใหญ่ นี่นะครับก็มาเลือกยาให้เท่าไหร่ครับจำนวนเม็ด อ่าอันนี้สูตรแล้วแต่ท่านจะใส่เป็น คือจะมีทั้งจำนวนและวิธีใช้นะครับคือการทำสูตรแบบนี้ก็จะสะดวกเวลาท่านสั่งยา จะได้ไม่ต้องมาหานั่งหาสูตรเออแล้วก็สะดวกอีกเรื่องหนึ่งในการทำสูตรของยาเด็กนะครับเพราะว่า ในยาในเด็กเนี่ยจะมีเรื่องขนาดและน้ำหนัก การให้ยาตามขนาดน้ำหนักตัวเด็กนะครับ สมมติผมทำไว้ไว้ประมาณนี้นะครับ <coughs> ครับแค่ไอ อ๋อ อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับยังไม่มียาตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นบอมเฮกติ โอเค ก็กดบันทึก อันนี้ก็จะได้หนึ่งสูตร คราวนี้เวลาใช้นะครับก็ท่านถ้าท่านสะดวกตรงนี้ก็กดตรงนี้ก็ได้ครับกดจุดเหมือนเดิมครับ คราวนี้เมื่อกี้ผมใช้คำว่าคออักเสบใช่ไหมครับอ่าผมเจอละคออักเสบ ก็ปึ๊บมาแล้วครับยามามาพร้อมสูตร พาราอะม็อกซี่ ซี พี เอ็ม บอมอันนี้ก็จะเป็นกรณีผู้ใหญ่สมมุติว่าเคสนี้เป็นเด็กมาเด็กหนัก สิบโล สิบโลเป็นคออักเสบเหมือนกันผมเคยทำสูตรของคออักเสบในเด็กไปแล้วนะครับผมก็จะกดจุดเหมือนกัน ผมก็ผมใช้คำว่า พี เอช เอ สิบนะครับผมก็กดปึ๊บ เขาก็จะเป็นยาน้ำโผล่มา อะม็อกซี่ออรอนไซรัป หกสิบจุดห้าสาม ก็คือเวลาปิดอันนี้ตรงนี้ผมใส่ไว้ก็คือเวลาปริ้นฉลากออกมาก็จะก็จะถูกต้องนะครับเป็นครึ่งช้อนชาสามครั้งหลังอาหารนะครับ ถ้าก็ผมทำไว้ก็ประมาณ เนี่ยครับเป็น เอ จี อี เป็นอุบัติเหตุนะครับเป็น Common Cold ธรรมดาก็มี สิบ โล สิบห้า โล ยี่สิบ โล ยี่สิบห้า โล สามสิบ โลนะครับ เป็นสูตรที่ใช้ในเด็ก ถ้าท่านมีพวกเด็ก ยู อาร์ ไอ มาตรวจท่านก็คลิกคลิกคลิกแล้วก็ ก็จะสะดวกรวดเร็วในการ ในการสั่งยาและก็การตรวจร่างกายนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ